สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูธรขี้เมาเข้าครัวครับวันนี้เชฟหนุ่มจะพามาดู ถ้าเชฟหนุ่มไม่ทำกับข้าวกินเอง แล้วเชฟหนุ่มจะกินยังไง มื้อนี้ ยี่สิบ บาทครับ อันนี้คือถ้าเกิดไม่ทำกับข้าวตอนเช้าถ้ามื้อนี้ ยี่สิบ บาท เที่ยงเป็น สี่สิบ เย็นอีกเป็น หกสิบ อ่า มาดูว่ามันจะคุ้มไหม มาดูกันครับ นี้ขนาดอ่า ไก่ ไม้ละห้าบาทนะครับ อันนี้ไม้ละห้าบาท ยังมีอยู่ตอนนี้มีอยู่แถวใกล้ๆกับฮาร์เบอร์มอลล์ครับ ไม้ละห้าบาทคนเยอะมาก เพราะว่า ถ้าเป็นคนรีบไปทำงานสามไม้นี่ก็ถือว่าอิ่มข้าวข้าวเหนียวห่อหนึ่งคืออยู่ได้ เพราะว่าข้าวเหนียวมันอิ่มนาน เชฟหนุ่มก็กินประจำถ้าเกิดอ่า วันไหนตื่นสาย <laughs> นะครับ มื้อนี้ ยี่สิบ บาท ไม้ละห้า ห้า สิบห้าข้าวเหนียวห้าบาทเป็น ยี่สิบ บาท หายากมากครับตอนนี้ ก็กินแบบง่าย ๆครับ ถ้าเกิดเราทำกินเอง ก็ ลงทุนก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แต่เราก็กินสามมื้อเหมือนกัน มีก็แต่เราได้ถูกใจกว่า แต่อันนี้คือบางร้านหายากมากแล้ว มันไม่มีหรอก อ่าห้าบาทอะแต่ร้านนี้ไก่ย่างร้านนี้โอเค รสชาติใช้ได้แล้วก็คนเยอะมากๆ ขายทั้งวันนะโอ้น่าจะขายดีมากๆ เพราะว่า คนมายืนรอต่อแถวเดี๋ยววันไหนเชฟหนุ่มจะไปถ่ายคลิปให้ดูต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวเชฟอ่าไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ดูก่อนเชฟหนุ่มจะไปถ่ายคลิปให้ดูว่าคนเยอะมากๆ แต่ถ้าไม่ได้ไปถ่ายก็แล้วไป ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาย ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เงิน ยี่สิบ บาท ก็ได้แค่นี้ครับ แล้วหรือไม่ก็ถ้าจะผัดผักบุ้งเชฟหนุ่มก็ไปซื้อกำละสิบ บาทมา ก็อิ่มเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเมนูง่ายๆสไตล์เชฟหนุ่มภูธรขี้เมาเข้าครัวครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่กับเมนูทำเองนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ